ออกเสียงพร้อมๆกัน ลูกกราบขอขมา บิดามารดา และเจ้ากรรมนายเวร หากชีวิตของลูก สะดุดและติดขัดอะไร เนื่องด้วยกรรมอันใด บุญวันนี้ ขอขมาทุกท่าน เจ้ากรรมนายเวร เปิดทางให้ชีวิตข้าพเจ้า เดินทางสายบุญ ได้สะดวกด้วยเถิด อย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าเป็นอะไรหนักหนา เพื่อจะได้สร้างบุญสะดวก ชาตินี้เกิดมาเพื่อสร้างบุญ และจะอุทิศไปให้เสมอๆ รับส่วนบุญแล้ว อยู่คนละส่วนนะ ให้ชีวิตข้าพเจ้าเจริญต่อไป ขอโทษขออภัย ที่เคยล่วงเกินไว้ บิดามารดา หากลูกล่วงเกินไว้แล้ว ยังติดหนี้กรรมกันอยู่ ทำให้ชีวิตลูกสะดุด ติดขัดทั้งปวง อโหสิกรรมให้ลูกด้วยเถิด ให้ชีวิตลูกเจริญ นับจากนี้สืบไป อโหสิกรรมด้วยเทอญ